จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราช เสวยสมบัติอยู่ในแผ่นดินอีกนับครั้งไม่ถ้วน จักเป็นผู้มีปัญญาเล่าเรียน ทรงจำมน จบไตรเพท แล้วจักบวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าโคดม จากพิจารณาอธรรม อันลึกซึ้ง อันละเอียดได้ด้วยญาณ เป็นสาวกของพระบรมศาสดา มีชื่อในภพนั้นว่า โมคราช จักถึงพร้อมด้วยวิชาในพระพุทธศาสนา ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีอาสวะเหลืออยู่ และโคดมผู้ทรงเป็นยอดของผู้นำหมู่ จักทรงตั้งผู้นั้นไว้ในเอตทัคคะ ผู้ครองผ้าเศร้าหมองประพฤติตนสมถะ ด้วยผลบุญที่พราหมณ์ได้ทำในครั้งนั้น ได้ส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เพียงสองภพภูมิ และได้เสวยมหาสมบัติ ดังพุทธพยากรณ์ทุกประการ จนกระทั่ง มาถึงสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า กัสสปะ ท่านได้ลงมาเกิดอีกครั้ง ได้เป็นมหามาตย์ ของพระราชาพระนามว่า กัตถวาหนะ พระราชาได้ส่งท่านไปนิมนต์พระบรมศาสดา ท่านได้เดินทางไปเฝ้าพระบรมศาสดา ในขณะที่พระองค์กำลังแสดงธรรมอยู่ เมื่อฟังธรรมแล้ว ก็เกิดศรัทธาจึงตัดสินใจออกบวช แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรมสิ้นสองหมื่นปี จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ สิ้นพุทธันดรหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้ ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ได้นามว่าโมคราช ได้ศึกษาศิลปะ ในสำนักภาวรีพราหมณ์ มีปัญญา อยากจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ จึงออกบวชเป็นดาบส มีดาบสพันหนึ่งเป็นบริวาร และได้ไปยังสำนัก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ซักถามปัญหากับพระบรมศาสดา พอพระบรมศาสดาวิสัชนาปัญหาเสร็จ ด้วยบุญบารมี ที่ท่านได้สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว พระเถระ เป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุล อันประกอบไปด้วยสมถะ กว่าพระเถระองค์อื่นๆทั้งหมด พระเถระเป็นผู้ที่มักน้อย สันโดษ โดยผ้าไตรจีวร ไตรจีวรของท่านก็ใช้อย่างคุ้มค่า ธรรมดา ผ้าจะเศร้าหมองด้วยเหตุสามอย่าง คือ เศร้าหมองด้วยการตัดครั้งแรก เศร้าหมองด้วยด้ายที่ใช้เย็บ และเศร้าหมองด้วยเครื่องย้อม พระบรมศาสดาย้อนไปในอดีต เพราะว่าเป็นความปรารถนาของท่าน ที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้ในอดีต จึงทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งอันเลิศ กว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงไตรจีวรอันเศร้าหมอง พระโมคคัลลาเถระ ได้บรรลุถึงมหาสมบัติใหญ่ ทั้งที่เป็นโลกิยะและอริยะ โดยสมควรแก่ความปรารถนาของตน เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์แห่งการถวายอภิวาท กับท่านผู้เป็นเนื้อนาบุญนั้น มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะมองข้ามเลยนะจ๊ะ เพราะการกระทำอัญชลีกรรมนั้น จะเป็นเบื้องต้น ของศรัทธา ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับ และใครก็ตาม ที่สามารถน้อมไหว้ผู้ทรงศีลได้ ย่อมเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ในจิตใจของบุคคลนั้น มีบุญมากพอที่จะได้บรรลุธรรม มีใจน้อมไปในกุศล สามารถที่จะสร้างบุญใหญ่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยม การไหว้ด้วยจิตที่เลื่อมใส ต่อผู้ทรงศีลนั้นมีอานิสงส์ใหญ่ จะทำใจให้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ จะทำให้เรามีปัญญา รู้แจ้ง ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายดาย ดังนั้น ลูกๆจะได้ดูเบาบุญตรงนี้กันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหม ทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต